ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมวาระพิเศษของสนช.เมื่อช่วงประมาณ 11:20 น.ที่ผ่านมานะคะเมื่อช่วงเช้าค่ะทางครม.และคสช.ก็ได้รับทราบวาระสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลแล้วพร้อมได้มอบหมายให้เลขาธิการครม.เดินทางร่วมประสานรับรองกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้เปิดเผยก่อนหน้านี้นะคะว่าวาระสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลนั้นเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ติดตามกับคุณอัชราโพสีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณอัชราคะ
ค่ะโดยการเปิดเผยนั้นนะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ตอบว่าใช่นะคะหลังจากสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามค่ะเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดของคำเปิดเผยนั้นค่ะ
มีอะไรแล้ว
วาระพิเศษพิจารณาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ท่านรองไปไหนไอ้ครม.จบแล้วเหรอครับ
ยัง
อ๋อ
ผมมีธุระ
ท่านคะวาระพิเศษคือเราจะมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ในตามขั้นตอนนับจากนี้ใช่ไหมคะก็คือเดี๋ยวสนช.ก็รับไป
รับไปเดี๋ยวเราตอนนี้เลขาไปแล้วเอาไปให้สนช
นะคะเราต้องมีขั้นตอนของการเข้าเฝ้าอะไรไหมคะ
ก็ต้องมี
ภายในวันนี้ไหมคะหรือว่าตามกำหนดวันที่1
มันน่าจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไร
อ๋อ
ก็มี
ในส่วนของรัฐบาลต้องมีการเตรียมการอะไรต่อไปจากนี้ไหมคะ
ฮะ อะไรนะ
ในส่วนของรัฐบาลต้องมีการเตรียมการอะไรต่อไปนับจากนี้ไหมคะ
เดี๋ยวดูว่ามีขั้นตอนนะ
อ๋อ
เลขาไปแล้ว
สรุปสาระสำคัญที่พลเอกประวิตรเปิดเผยกันอีกครั้งนะคะก็คือพลเอกประวิตรระบุว่าคณะรัฐมนตรีได้รับทราบวาระสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลแล้วและเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ใช่ไหมนะคะพลเอกประวิตรตอบว่าใช่พร้อมกับเปิดเผยอีกว่าภายใน 1-2 วันนี้นะคะจะเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลโดยพลเอกประวิตรใช้คำว่าวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ค่ะ สำหรับบุคคลอื่นนะคะที่ได้เข้าร่วมให้คำตอบโดยระบุสั้นๆนะคะว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้เองค่ะ ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นนะคะคาดว่าอาจจะมีการเพิ่มวงเงินลดหย่อนภาษีจากปีก่อนที่กำหนดไม่เกิน 15,000 บาทเพิ่มขึ้นเป็น 30,000 บาทค่ะและขยายระยะเวลาจาก 7 วันเป็น 30 วันพร้อมเตรียมต่ออายุมาตรการภาษีกระตุ้นการท่องเที่ยวที่จะหมดอายุในสิ้นปีนี้ด้วยค่ะ ขณะที่บรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้แจกจ่ายหนังสือรวบรวมคำศัพท์ที่ใช้ในงานพระราชพิธีค่ะเป็นคู่มือสำหรับสื่อมวลชนในการรายงานข่าวและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีการเผยแพร่ในลักษณะอีบุ๊กของกระทรวงวัฒนธรรมให้ประชาชนได้ดาวน์โหลดอีกด้วยค่ะ ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะและหลังการประชุมเสร็จสิ้นนะคะนายกรัฐมนตรีเองก็จะได้ชี้แจงในประเด็นต่างๆด้วยตัวเองนะคะทั้งในเรื่องของวาระสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลรวมไปถึงมติคณะรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณอัชราค่ะ
ค่ะส่วน